สวัสดีเจ้า สุกัญญามโนแสง เกษตรอำเภอป๊าวเจ้า อำเภอป๊าวมีพื้นที่ปลูกอ้อยประมาณ สามร้อยสิบสี่ ไร่ โดยให้ผลผลิตอ้อยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตันต่อปี ผลผลิตทั้งหมดเกษตรกรเนี่ยเราจะนำมาแปรรูปเป็นน้ำอ้อยทั้งหมด โดยในแต่ละปีจะมีช่วงการผลิตตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนจนถึงพฤษภาคม ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรในช่วงฤดูแล้งกว่า สาม ล้านบาทต่อปี โดยมีวิสาหกิจชุมชนกลุ่มน้ำอ้อยเมืองป๊าว บ้านขวัญประชา ตำบลเขื่อนผาก เป็นผู้ดำเนินการและจัดตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำเนินกิจกรรมด้านการแปรรูปผลผลิตจากอ้อย อย่างเช่น น้ำอ้อยก้อน น้ำอ้อยผง น้ำอ้อยสด รวมถึงการส่งเสริมการปลูกอ้อยแก่สมาชิกกลุ่ม โดยมีพื้นที่ปลูกอ้อยของกลุ่มทั้งหมดอยู่ สามสิบ ไร่ โดยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรสมาชิกที่ปลูกอ้อยประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อปี และสร้างมูลค่าเพิ่มจากการแปรรูปอ้อยทั้งหมด สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทต่อปีเจ้า
สวัสดีครับผมนายบุญศรีใจด้วง เป็นประธานกลุ่ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มน้ำอ้อยเมืองป้าว บ้านขวัญประชาครับ ตอนเริ่มแรกเลยครับ คือทำตั้งแต่สมัยเป็นบ่าวน้อยเนาะ แล้วก็มาแต่งงานแล้วก็เลิกไป แล้วก็หวนมาทำได้ประมาณสามปีนะครับคือรายได้ของบ้านเรานะครับ มันมันมันเป็นอาอาชีพที่ว่าธรรมดานี่ลำไยจะเป็นหลักเนาะ แต่พอดีว่าน้ำอ้อยนี่เป็นอาชีพเสริม เป็นทำให้มันได้ฤดูแล้งอ่ะ มันจะมีงานทำ คนในกลุ่มมีงานทำรายได้ก็เพิ่ม ถ้ารายได้เพิ่ม การออกบ้านไปการลักเล็กขโมยน้อยมันก็หายไป ช่วยประทังครอบครัว ได้นักกว่าไปเฮาไปยาการก็รับจ้างอย่างอื่นเนาะ พอบ้านพอเราได้อยู่บ้านอยู่แล้ว พอมันต้องได้เสี่ยงกาเจ้าบ้านกาอย่างเขาได้ปลูกผักปลูกไม้กินด้วยเนาะ มันมันจะง่ายกว่าที่เราต้องไปยาการก่อสร้างไปยาการรับจ้างมันมันคือรายได้แบบแน่นอน ผมก็ค่อยเชิญชวนมาชิมพอน้ำอ้อยมังเป้า ว่ามันมีรสชาติมีกลิ่นเฉพาะของมัน มันมันแตกต่างกับน้ำอ้อยที่อื่นเพราะของที่อื่นเนี่ยเปิ้นก็ดีเหมือนกัน แต่เปิ้นบ่มีกลิ่นแต่น้ำอ้อยมังเป้านี่จะมีกลิ่นเฉพาะของพื้นที่ มันเป็นกลิ่นธรรมชาติของ เกี่ยวกับมันอาจจะเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศนะครับ แต่ส่วนมากจะ น้ำอ้อยเมืองพร้าวนี่ ไปทางใดนี่เป็น ปอกล้าเป็นต้องการนักกว่าน้ำอ้อยที่อื่น มาแอวเมืองพร้าวถ้าจะนึกถึงเมืองพร้าวแท้ๆต้องนึกถึงน้ำอ้อยเมืองพร้าวครับไว้สำหรับนี่สำหรับชงกาแฟโดยตรงครับ ลองมาจิ้มพอนะครับผม